แค่ครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอก เคยได้ยินประโยคนี้กันบ่อยๆไหมคะ ครั้งเดียวเองไม่พลาดหรอก ครั้งเดียวเองไม่ติดโรคหรอก คุณรู้ไหมคะว่าผู้ชายหลายๆคนติดเชื้อ HIV จากการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก และผู้หญิงหลายๆคนก็ตั้งครรภ์ไม่พร้อมจากการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก หน้าตาเขาก็ดูสะอาดดีคงไม่มีอะไรหรอก โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ย ไม่ได้แสดงออกที่ใบหน้า อาจจะดูหล่อดูสวยดูสะอาด น่าจะไม่มีโรคใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ หน้าตาดีทั้งหล่อทั้งสวยดูสะอาด อันนี้น่ากลัวนะคะ เพราะเขามีโอกาสที่จะมีกิจกรรมกับใครได้ง่ายๆ สิ่งเดียวที่จะบอกได้ว่าเขาปลอดภัยนั่นก็คือผลการตรวจเลือดค่ะ ถ้ามีผลการตรวจเลือดมายื่นให้ยืนยัน อันนี้ค่อยไว้ใจว่าเขาปลอดภัยค่ะ ถุงยางอนามัยป้องกันได้ทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ป้องกันการตั้งครรภ์ หาซื้อง่าย สะดวก ราคาไม่แพงค่ะ หากรู้ตัวนะคะว่ามีโอกาสเสี่ยงพกติดตัวไว้เลยนะคะ